สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ ปอนด์ภูวิน Rendezvous
PondPhuwin Rendezvous Fan Con
หายใจแป๊บนึงเอาล่ะ
อย่างแรกเลยนะ ขออนุญาต เหนื่อย
วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับ ไหนมีใครเหนื่อยหรือยัง อะไรนะ โอ้เสียงเบามาก
อ้าวเหนื่อยหรือยัง โอเค ได้อยู่ได้อยู่ คือวันนี้อย่างที่ปอนบอกเมื่อกี้คือเป็น day two ใช่ไหมครับผม ก็น่าจะมีหลาย ๆ คนที่ยังไม่เคยดูโชว์ไหนเลย แล้วก็มีหลาย ๆ คนที่หลบ spoil ดังนั้นเพื่อน ๆ ที่อยู่ข้าง ๆ ก็อย่าเพิ่ง spoil อะไรกัน และคนที่ยังไม่ได้ดูหรือยังไม่รู้อะไร บอกเลยว่าวันนี้มีอะไรสนุก ๆ อีกหลายอย่างที่จะรอคุณอยู่นะครับผม
ครับ และที่สำคัญเลยเนี่ยก็ต้องสวัสดีผู้ชมทางบ้านผ่านทาง live stream ด้วยนะครับผมก็ถึงจะมาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่ารับรองว่าพวกเราจะมอบความสุขให้ทุกคนอย่างเต็มที่แน่นอน
ครับผมและที่สำคัญ สวัสดีครับ international fans can I hear your voices please? So hello to all Interfans who are in the hall today. Hello to the Interfans who are watching through the live streaming today. Uh, it's a wonderful day. It's a wonderful Saturday, and I hope that we'll have a great time together.
Yes. Love you.
ครับ Love you ครับ
Love Love แฟนคลับเหรอช่วยผมหน่อยเราขอขอกรี๊ดดังกว่านี้ให้เขาเขายอมตอบ เมื่อวานยังบอกได้เลยเนี่ยต้นโชว์ก็บอกเดี๋ยวจบโชว์ก็บอกอีกรอบครับ
Love แฟนๆครับ
และ
และพี่ถาครับรักมากเลยครับอ่ะเรามาพูดถึงคอนเสิร์ตเราวันนี้ดีกว่า Rendezvous Fan Con Rendezvous แปลว่าอะไรครับผม
Rendezvous เนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะที่แปลว่าจุดนัดพบ นั่นก็แปลว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นความการเดินทางของพวกเราได้มาพบกับแฟนๆนะครับผมที่จุดนัดพบนี้
แต่แอบไปเห็นกันมาใน Twitter ก่อนหน้านี้ ตอนที่เราประกาศ fan con ตอนแรกเลยเนี่ย มีหลายคนถามว่า Rendezvous คืออะไรหรือ Rendezvous แปลว่าอะไรอ่ะอยากรู้จริงๆ มีใครในนี้เพิ่งเคยได้ยินคำว่า Rendezvous เพราะว่า fan con เราบ้าง โอ้โหจริงปะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คือ
ใช่
อ่ะเอาคุณด้วยเหรอ
จริงๆผมก็ เอาตรงๆอ่ะคือผมก็เพิ่งมารู้จริงจังตอนที่เราเลือกคอนเซปต์กันนี่แหละแล้วแปลว่าจุดนัดพบ
อ่า
เราก็เลยอยากจะเลือกให้มันดูเป็นพิเศษพิเศษที่สุด
อ่า
อ่า
ผมขอโทษด้วยผมเข้าใจว่ามันคือคำที่แบบแบบเคยได้ยินกันผ่านผ่านหูกันอยู่แล้ว
โอ้ยก็คุณมัน native ไง
อืม
ขำขำ
すごいですね
Oh yes
เรื่องภาษานี่ง่ายๆสำหรับผมซึ่งพอคอนเซปต์เราได้มาคือ rendezvous ใช่ไหมคือจุดนัดพบใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งที่เราได้มาเนี่ยคือสถานีรถไฟอ่ะนี่โอ้โห
อืม
stage อย่างสวยเลยวันนี้
นะ
พูดเหมือนเมื่อวานไม่ได้เห็นมา แต่นอกจากรถไฟของเราเนี่ยเราก็คิดว่าพอเรามานัดพบกันที่นี่แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนออกไปเดินทางกันดีกว่า
นั่นน่ะสิ
อ่าซึ่งการเดินทางวันนี้นะครับผมอยากจะบอกให้ทุกคนเตรียมตัวกันไว้ดีๆเพราะวันนี้มีทุกอย่างนะครับผมมีทุกรสชาติและมีสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยได้เห็นที่ไหนมาก่อน
ใช่
ดังนั้นกำกระเป๋าไว้ดีๆกำโทรศัพท์ไว้แน่นๆแล้วก็อย่าลืมเตรียมใจกันด้วยนะครับผม
อ่างั้นตอนนี้ทุกคนพร้อมขึ้นขบวนแบบพวกเราหรือยังครับ
โอ้โหมันเบาจังเลยทุกคนพร้อมขึ้นขบวนพวกเราหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง Let's go.